อร่อยมากฟินเลยฟินจนยิ้มไม่หยุดคำเดียวไม่พอต้องขออีกสักชุดอ่ะอ่ะอร่อยมากฟินเลยใจมันละลายเห็นแบบนี้แล้วใครจะทนไหว
เบบีครับ เบบีคะใครเคยลองเมนูนี้บ้างแล้วคะ นี่ กระเทียม ทอดผัดกระเทียมค่ะแล้วก็ใส่หมูเบคอนผัดๆนะคะแล้วเดี๋ยวจะใส่กระหล่ำปีลงไปค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นเมนูกระหล่ำปีผัดหมูเบคอนค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ผัดกระเทียมหมูเบคอนได้ที่แล้วนะคะกระโจนกระหล่ำปีลงไปจากเขียงเลยค่ะผัดชี้ชาชี้ชาให้เข้ากันเลยนะคะ สำหรับบ้านนี้ชอบผักเยอะๆค่ะเพราะว่ากระหล่ำปีเป็นผักที่บำรุงสมองดีที่สุดในโลกนะคะผัดผัดผัดให้ผักสลดนะคะ ผัดชี้ฉาชี้ฉาให้เข้ากันเลยนะคะผัดผัดผัดค่ะ ผัดเสร็จแล้วปิดฝาไว้นะคะคลอโรฟิลจะได้ไม่ออกค่ะ รอให้สลดผัก รอให้ผักอ่อนแรงนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทานกันค่ะ เราจะได้เข้มแข็งจากผักที่ดีที่สุดในโลกนะคะกะหล่ำปีค่ะ กะหล่ำปีผัดหมูเบคอนกระเทียมค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดนะคะพอดีว่ามีเกลือชมพูค่ะ ไม่ต้องใช้เยอะค่ะเพราะว่าหมูเบคอนเค็มอยู่แล้วค่ะจะได้ไม่เยอะเกินไปนะคะโซเดียมจะได้ไม่เยอะเกินไปนะคะแล้วก็ผัดผัดผัดให้เข้ากันค่ะ ผักอ่อนแรงสลดเรียบร้อยแล้วดูน่าทานก็ยกขึ้นเลยนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะกะหล่ำปีผัดหมูเบคอนกระเทียม เกลือค่ะไม่ต้องใส่น้ำมันหอยนะคะเปลืองค่ะ ป๊าด เพื่อนๆเบบีคะ ดูสิคะแค่อยู่ในกระทะก็น่าทานแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวธัญญาตักเสิร์ฟลูกเทวดาของธัญญาเลยนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ เน่ แล้วเมนูวันนี้ก็เสร็จสิ้นนะคะ กะหล่ำปีผัดหมูเบคอนค่ะ มีอะไรอีกไหมคะต่อด้วยไข่ดาวเยิ้มๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ไส้กรอก แล้วก็ หมูเบคอนค่ะกินสไตล์เดียวกันไปเลยนะคะ คราวนี้มาถึงคราวจัดเสิร์ฟ ให้ลูกนะคะอันนี้ลูกชอบไข่ดาวเยิ้มๆนะคะเอา2ฟองไปเลยอยู่บนข้าวหอมญี่ปุ่นนะคะลูกชอบอาหารญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ตามด้วย ไส้กรอกนะคะไส้กรอกเวียนนานะคะก็ซื้อมานะคะแล้วก็ให้ หมูเบคอนลูกสัก2ชิ้นนะคะมื้อเย็นแล้วก็ไม่ทานเยอะนะคะ ก็จัดให้ลูกอย่างนี้แล้วก็ตามด้วยผักนิดๆค่ะผักนิดๆเดี๋ยวธัญญาจะเสิร์ฟให้ลูกนะคะ ผักนิดๆพอเป็นพิธีแล้วก็นี่หมูเบคอนสักชิ้น2ชิ้นค่ะพอค่ะ วันนี้เบคอนเยอะนะคะ บ้านนี้ชอบผักเดี๋ยวก็เติมได้เลยค่ะจานใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะว้าวอร่อยอร่อยค่ะ อาหารก็เสร็จแล้วนะคะจัดพร้อมเสิร์ฟให้ลูกเทวดาของธัญญานะคะ มาค่ะลูกถือช้อนเตรียมแล้วนะคะ ไหนชิมเลยนะคะลูกต้องการน้ำจิ้มอะไรบอกนะคะ
อ่านตอนหน้ากดตู้กาชาก็ได้มั้ง
ชิมสักหน่อยนะคะ
พี่จะบอกว่าเอาตู้อาวุธอะมีการันตีเหมือนกันทุกสี่
ไงลูก
การกดอาวุธหนึ่ง
อร่อยไหมคะยกนิ้วเลยค่ะ ยกนิ้วให้แม่หน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ
เป็นแรนดอมใช่ไหม